stream ที่เพจ Facebook นะครับผมตามชื่อนี้เลยนะครับ หรือว่าจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PANNAWAT Channel นะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมก็เช่นเคยนะครับ กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าโอเมนนะครับ อุ๊ย โดนไปกี่นัดวันน่ะ ก็วันนี้ อยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าโอเมนนะครับ วันนี้อีมาเล่นเป็นตำแหน่งของ offlane นะครับปะทะ เวเลสนะครับ นี่มาดูกันนะว่า สองตัวเนี้ยมันจะสู้กันได้ไหมนะ ก็ผมจะเกริ่นไว้เลยนะว่าโอเมนเนี่ยเป็นตัวที่เก่งในเรื่องของแบบแยกดันนะ แล้วก็หนึ่งหนึ่งด้วยนะครับ อุ๊ยมาดิ ก็มาดิครับ มาดิครับ มาดิครับ พยายามวิ่งวงกลางนะ เวเลสเนี่ย ถ้าจะสู้โอเมนได้นะต้องรอแบบท้ายเกมนะแบบออกมุลาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูคลิปนี้กันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราตัดคลิปตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าป่าอยู่บนนะ เราดู map แล้วนะครับ โอเค ดู map เสร็จเราก็มาเคลียร์เลยนะ ผมบอกเลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำคัญมากนะ ในการดู map นะ ทุกเพื่อนๆทุกคนต้องหัดดู map นะครับ เพราะว่าจะทำให้เราแบบตัดสินใจได้ว่าเราต้องควรทำอะไรต่อไปนะ อืม เล่นไปมอง map ไปนะครับเนี่ย ผมมองอยู่นะ ป่าโลนะ เราเก็บ buff ไป ไม่น่าได้อะผมลากมา เพราะว่าทำไม เพราะว่าเวเลสเคลียร์แล้วนะครับ เคลียร์ก่อนอาจจะแบบโดนเติมได้นะ ฉะนั้นแล้วเราอย่าฝืนนะครับ ถ้าไม่เสี่ยงก็อย่าเลย ถ้าเสี่ยงก็อย่าแบบ อย่าแลกไปนะครับ ไม่คุ้ม ผมอาจจะเล่นไปสอนแบบ trick ไปด้วยนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไปด้วยนะ เดี๋ยวจะแทบจะสอนทุกคลิปแล้วนะครับ ว่าการเดินการเล่นของแต่ละฮีโร่นะครับ แต่จังหวะนี้เรา อุ้ย เออได้ นึกว่า cancel นะ ตายอยู่นะ ตายนะ โดนโอเมนเคียนอะ อุ้ย เคียว โอเค ไม่เว้ย คือเมื่อกี้ตอนที่ผมปากดาบอะ ปาก ulti โอเมนอะ มันแบบ อะไรนะเวเลสหมุนพอดีอ่ะทุกคนเห็นปะ มันจะ cancel นะครับ ถ้าแบบเวเลสเก็บครบ stack เราใช้ ulti มันจะ cancel ulti โอเมนนะอ่าใครไม่รู้นะ ผมก็เอ้ยงงไปช็อตหนึ่งนะ <laughs> จริงๆเราน่าจะกดปักไปก่อนนะ โอเค ได้ป้อมนะ โอ้โห แบบนี้โอเค โอเมนนะแผ่นนี้ผมมองเลยว่าแบบมานะ ตัวมันเก่งอะเริ่มมาเก่งแล้วก่อไฟนะ มาดิ เอามาดิ นี่ไง วิ่งผ่าวงกลางนะ ดูดเลือดไม่ขึ้นนะ เรียบร้อย สวย ผมบอกแล้วมันจะแพ้ตรงนี้ค่ะ เวเลสนะ เวลาที่โดนขังอะแบบ มันสามารถยืนไปวงกลางได้อะ โอเค อืมอุ้ยได้ป้อมยาวเนี่ย เวเลสตายด้วย เวเลสไปเติมบนเฉยเพื่อน <laughs> เฮ้ยเราปลดล่างเรือๆโอเค หลายๆคนอาจจะแบบออกไอเทมไม่เหมือนผมนะ อาจจะเป็นแบบหมัดก็ได้นะ แต่ผมชอบเอากรอบไฟนะ หมัดมันจะได้เรื่องของ damage และก็ได้จังหวะแบบ หลอดเลือดที่ใกล้ตายนะ แต่ว่าเกราะไฟได้ถึงแรงอึดถึกทนเลยนะ ผมว่าออกเกราะไฟน่าจะเหมาะสุดแล้ว มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ อาจจะแบบ ไม่ต้องตามก็ได้ นะเฮ้ย โอ้โห เออโดน โอ้โห เฮ้ย ลำคาอันตีเลย นึกว่าไม่โดนอีกแล้วอะไรเนี่ย เราเหวอไปเองนะ มันสุดระยะพอดีเมื่อกี้ เฮ้ย ขอวาร์ปดิ เอาวะเพื่อน อุ้ย เอามาดิ มาดิ อืม กดเกลสองไว้แรกเคียนเลย โอเมนะต้องเอามุลานะมา จ่อโอเมนะถึงจะเอาลงจริงๆนะ เอามา มา เอาดิ อันตีไปแล้วนะ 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 ยังไง ถอยมา อ้าว โดนจับ ไม่อันตีแล้วกัน รอรอ มาเยอะ ถอยเพื่อนลิกเตอร์ เอาดิ โอ้โห ไม่ได้อะ โอ้ย โดนบอลเชนจิ โอ้ โดนลิลิน่า ตี ตีไป ตีไป เอาหรือเปล่า เอเลนดอร์บวกไหม จะมาไหมในพุ่มอ่ะ มาดิ มา อยากรู้ อยากรู้ อยากเห็น อยากรู้ อยากเห็นใช่ไหม มันสู้ได้นะ มาดิ มาดิ เอเลนดอร์แพ้โอเมนนะครับ ผมบอกเลย อุ๊ย มาดิ สู้อะ แต่ว่าถ้าเอเลนดอร์ได้ดูดเลือดเมื่อไหร่นะเราเจ็บแน่นอน <laughs> โอเค ไฮเตะ อุ๊ย อ้าว ลำไปแล้ว ลำไปแล้ว ลิเลีย ลิเลีย คุยกันก่อนไหม นี่ไง เครียดอย่างหนักครับ เอาไงดีเพื่อน บวกปะ กบได้นะ อุ้ย เวเลสมา โอเค นอกจากลิเตอร์แล้วก็เป็นโอเมนนะที่ผมชอบเล่นนะ ตัวเนี้ย โอเมนแบบ รู้สึกว่าจะเล่นถนัดนะ โอเมนอะผม อุ้ย ไม่ถอยนะ ถอยนะ จะเล่นเหรอ โอเค ฟิกออกได้อะ เฮ้ย เกือบแตก เดี๋ยวไปรีกัน เฮ้ย เฮ้ย ได้นะ ได้นะ นี่ไง สวย ผมจะออกมูลานะ มาเคียนเอเลนดอร์นะ เฮ้ย เตียวไปแล้ว เกมนี้เราออก เออกอทอนะ เพราะว่า อุ๊ย โอ้โห นึกว่าจะเดินตรงมา เรารีบออกพุ่ง พุ่งไปหน่อยอะ แต่ก็น่าจะเคียนไม่ตายนะ เพื่อนน่าจะถอนทันอะ เพราะว่าระยะป้อมอะ เพื่อนอยู่ได้ไม่ไกลมาก เดี๋ยวเรารอขึ้นบ้านนะตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่กับโอเมนแพทใหม่นะครับ ตัวเก่งอะ เดี๋ยวเออจะลองโอเมนแบบคลิปอันนะ เดี๋ยวเราจะไม่ใช้เคียวแล้วนะครับ นี่ อุ๊ย โอ้โห เจ็บเกิน ออกมาดิ เฮ้ย โอ้โห โดนลำช็อตนี้ ตายไหม เฮ้ย ลิกเตอร์ อ้าว ตายเอง โถ่เอ้ย โดน โดนลำอะ โอเมนแบบสายอะไรนะ สายเออ ต้นไม้อะ เฮ้ย แตก เอาดี โดน เค ที ไน อะ เอาดี โดน เค ที ไน ไปแล้ว โอเมนสายเอ่อต้นไม้อะ แบบที่มันตีแล้วชาร์จหนึ่งร้อยอะ หนึ่งร้อย มันจะได้พลังชีวิตนะครับ โหด บอกเลย โอเค เหมือนเกมมันจะยังจบไม่ได้อะ ต้องรอก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟิกเลยเหรอ นั่นไง อุ้ย โอ้โห ได้ปะทีเดียว เออ ยังมีคนมือเร็วกว่าเราอีกเหรอ มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดีครับ ไปด้านล่างก่อนได้ปะเดี๋ยวจะไปจบแล้วเนี่ย โหเล่นอยู่สองคนเลย ผมนี่ห่วงตีบ้านก่อน เอาชัวร์ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวให้เตะตัวเดียวนะครับ น่าจะจบได้แล้ว ตีบ้าน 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 อ๋อ คนก่อนเหรอ โอเค เอาคนก็เอาคนวะ โอเคนะครับผมก็สำหรับ Omen patch ใหม่โหดมากนะ ก็อย่าลืมไปลองเล่นกันได้นะครับ ตัวมันแทบจะชนะทุกตัวเลยยกเว้นฟอร์เรนนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และแชร์กดกระดิ่ง และก็กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆนะ ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย